แฟนเข้าไทย ถ้าพักกับเรา ต้องแจ้งที่พักคนต่างด้าวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่งั้นโดนปรับ คือโดยปกติแล้วชาวต่างชาติถ้าเข้าไทยนะครับ ก็สามารถเลือกที่จะมาพักกับกับเราซึ่งเป็นคนไทยได้ใช่ไหม ถ้าเกิดเขาต้องขอวีซ่าในตอนขอเนี่ย สถานทูตก็จะมีให้กรอกว่าที่อยู่ในประเทศไทยของคุณคือที่ไหน อ่า ถ้าเกิดมาด้วยฟรีวีซ่าก็ไม่ได้ให้กรอกอะไร แต่ถ้าสมมุติมีการกรอกเอาไว้ ก็แน่นอนว่าถ้าได้กรอกที่อยู่ของคนไทยเอาไว้ที่ชาวต่างชาติจะมาอยู่ด้วยเนี่ย ก็เท่ากับว่ามาอยู่กับเรา แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ไปต่อวีซ่ามันก็คงไม่ได้มีผลอะไร แต่ถ้าเกิดเขามีการไปต่อวีซ่าคือขออยู่ต่อหรือเนี่ยเรียกเราเรียกว่าขออยู่ต่อเนี่ย ก็ตม.ก็จะต้องมีการเช็คนะครับ แล้วเกิดว่าไม่ได้มีการแจ้ง คือพอเขาเข้าประเทศปุ๊บก็คือต้องมีการแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเกิดไม่ได้มีการแจ้งก็อาจจะมีการปรับหรือมีการความยุ่งยากอะไรตามมา คือแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นการปรับเฉยๆนั่นแหละ เพราะว่า ไอ้เรื่องเนี้ยมันก็เฉพาะบางคนที่รู้ใช่ไหม ก็ถ้าไม่ได้อยากเสียค่าปรับก็คือเราก็รีบแจ้งได้ ซึ่งเราสามารถแจ้งได้ทั้งกับตม.ที่อยู่ในจังหวัดของเรา หรือว่าส่งไปรษณีย์ หรือว่าแจ้งทางอินเทอร์เน็ต ก็คือเว็บไซต์ของตม.เนี่ยนะ จะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่ากฎนี้มีตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าสองสอง แล้ว ก็คือเจ้าบ้าน หรือผู้ครอบครองเคหสถานรวมทั้งโรงแรมด้วย ซึ่งโรงแรมเขาคงหมายถึงว่าถ้าคนต่างชาติเขาเข้าพักอ่ะ โรงแรมคงแจ้งเป็นเรื่องปกติโดยที่คนเข้าพักไม่รู้ตัวอยู่แล้ว แต่ของเราที่เป็นเจ้าของบ้านหรือเป็นเจ้าบ้านเนี่ยแหละ ที่ยังไม่รู้เรื่องว่าต้องแจ้งด้วยอะไรเงี้ยนะ ก็คือจะต้องแจ้งกับพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ตม.คือตรวจคนเข้าเมืองในท้องที่เคหสถานหรือโรงแรมนั้นตั้งอยู่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลาที่คนต่างด้าวเข้าพักอาศัย น่าจะตั้งแต่เข้ามาถึงบ้านเราเนี่ยนะ เออ ถ้าท้องที่ใดไม่มีตม.ตั้งอยู่ ก็ให้แจ้งเจ้าพนักงานตำรวจ ณ สถานีตำรวจในท้องที่นั้น อันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นการแจ้งแบบตม.สามสิบ นะครับ หรือ ที เอ็ม สามสิบ ถ้าเกิดว่าอยู่ในเขตกรุงเทพก็คือแจ้งที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่ง ที่แจ้งวัฒนะอยู่ศูนย์ราชการนั่นแหละ รู้สึกนะวันที่พูดเขาจะให้ไปแจ้งที่เมืองทองธานีนะ ถ้าอยู่กรุงเทพนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดก็คือให้เนี่ยที่ตม.ของพื้นที่ อ่า ต้องเช็คอีกทีหนึ่งว่าจังหวัดที่เราอยู่ต้องไปแจ้งที่ไหน หรือมันมีช่องทางอื่นเดี๋ยวตามดูกันต่อ ให้เราเลือกวิธีการได้ดังนี้เลยก็คือมาแจ้งด้วยตัวเอง หรือมอบหมายให้ผู้อื่นนำเอกสารมาแจ้ง กรณีให้ผู้อื่นก็เดาเอาน่าจะต้องมีเรื่องใบมอบอำนาจ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของทั้งคนแจ้ง แล้วก็ แล้วก็ตัวเราด้วยนะ หรือจะแจ้งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนก็ได้ หรือแจ้งผ่านทางระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตก็ได้ ก็ในเว็บไซต์นี้แหละ อันนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดเราจะทำก็ต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าเมนูนี้ ยังอยู่หรือเปลี่ยนหน้าตาเป็นยังไงหรือเปล่าก็คือดูตรงเมนูเนี้ยสามขีดนี้ใช่ไหมแล้วก็บริการออนไลน์เนี่ย แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยเนี่ย สีเหลืองๆเนี่ย การแจ้งที่พักคนต่างด้าวเนี่ยลองจิ้มดู วิธีการแจ้งวิธีที่หนึ่งถ้ามาแจ้งด้วยตัวเองหรือมอบหมายให้ผู้อื่นนำเอกสารมาแจ้งไม่ว่าจะมาแจ้งด้วยตัวเองหรือให้ผู้อื่นมาแจ้งแทน ก็คือแจ้งที่อันนี้กรณีกรุงเทพมั้ง ที่ช่องบริการแจ้งที่พักอาศัยตมสามสิบแค่นี้เหรอ ก็คือที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาถนนแจ้งวัฒนะคือคือต้องดูอีกทีนึงเพราะว่าเห็นตอนนี้เออะไรก็ให้ไปเมืองทองธานีนะครับว่าตกลงณวันที่เราจะทำนี้เขาถ้ากรุงเทพนะเขาให้แจ้งที่ไหน วิธีที่สองแจ้งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนก็กรอกแบบฟอร์มการแจ้งพร้อมลงชื่อผู้แจ้งให้เรียบร้อยซองจดหมายขนาด หกจุดห้าคูณเก้า นิ้วพร้อมติดสแตมป์สิบบาทจ่าหน้าซองถึงตัวท่านเองเพื่อส่งใบรับแจ้งของเจ้าหน้าที่คืนคือเขาจะมีใบเหมือนจะมีสองแผ่นแล้วก็ฉีกมาให้เราแผ่นหนึ่งนะ นำเอกสารข้อ หนึ่งถึงสอง ใส่ซองลงทะเบียนเก็บใบลงทะเบียนไว้เป็นหลักฐาน คือใบเสร็จไปรษณีย์ส่งตามที่อยู่นี้ ตามหน้าจอ วิธีที่สามแจ้งทางอินเทอร์เน็ต ลงทะเบียนขอใช้บริการแจ้งที่พักอาศัยทางระบบอินเทอร์เน็ตที่ ดับเบิลยู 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 นี่เลย immigration dot go dot th คือพอดีนะวันที่พูดน่ะเขาบอกปิดปรับปรุงอยู่เราก็เลยรีวิวไอ้ทางอินเทอร์เน็ตให้ไม่ได้แต่คิดว่าคงไม่ยากหรอกในหน้าต่างการแจ้งที่พักอาศัยเมื่อเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบและอนุมัติแล้วจะแจ้งรหัสผู้ใช้และรหัสผ่านสำหรับเข้าใช้ระบบไปยังอีเมลที่ลงทะเบียนคือลงทะเบียนไปก่อนแล้วก็รอเขา หรืออาจจะเป็นอีเมล auto ก็ได้ที่ส่งรหัสมา แล้วเราก็ค่อยมาเข้าระบบอีกที สามารถดาวน์โหลดแบบใช้บริการแจ้งที่พักอาศัยทางอินเทอร์เน็ตได้ที่เว็บไซต์นี้ สามารถดาวน์โหลดคู่มือแจ้งที่พักอาศัยทางอินเทอร์เน็ตและแบบตมสามสิบในหน้าล็อกอินเข้าระบบ เอาเป็นว่าสำหรับถ้าเราจะแจ้งทางอินเทอร์เน็ตก็ลองดูเมนูบริการออนไลน์ที่อยู่ทางเมนูด้านบนดูนะครับว่าใช้ได้แล้วหรือยังเอ่ออันนี้อีกนิดนึงก็คือกรณีไปแจ้งด้วยตัวเองที่ตรวจคนเข้าเมืองคือตมที่อยู่ใกล้บ้านเรา ก็เขาบอกว่าเอกสารจะมีอยู่สองส่วนก็น่าจะไปเอาเอกสารที่ที่นั่นได้แหละ ส่วนแรกจะเป็นการกรอกข้อมูลของเจ้าบ้านและที่ตั้งที่คนต่างชาติเข้าพักอาศัยส่วนที่สองเป็นบัญชีรายชื่อคนต่างชาติที่เข้าพักอาศัย ในการกรอกแบบตมสามสิบส่วนที่สองขอให้กรอกให้ครบทุกช่องโดยดูจากหนังสือเดินทางของคนต่างชาติเป็นหลักเนื่องจากรายละเอียดของคนต่างชาติซึ่ง เคยกรอกมาก่อนเข้าพักมักไม่ถูกต้องการกรอกก็สามารถพิมพ์หรือเขียนได้ ถ้าการเป็นการเขียนให้เป็น block letter block letter คือตัวพิมพ์ใหญ่ มีข้อพึงระวังก็คือชื่อจะต้องเว้นช่องว่างระหว่างชื่อตัวชื่อกลางชื่อสกุลให้ชัดเจน เลขที่หนังสือเดินทางหากมีตัวหนังสือข้างหน้าหรือข้างหลังตัวเลขให้เขียนลงไปด้วย เอาเป็นว่าเขียนให้เหมือนในพาสปอร์ตนั่นแหละจบ ช่องบัตรขาเข้าให้กรอกเลขที่บัตรขาเข้าตมหกก็คือตอนที่เขาอยู่บนเครื่องเขาจะได้รับแจกใบที่เขาจะผ่านตมที่สนามบินอะใบนั้นแหละ วันเดินทางเข้าก็คือวันที่คนต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ลงเครื่องบินวันไหนก็ตามตั๋วเครื่องบินเลย สำหรับวันที่เข้าพักให้กรอกในแผ่นหน้าของใบแจ้งรับคนต่างด้าวเข้าพักอาศัย ก็ถ้ากรอกข้อมูลครบแล้วก็คือเขาจะฉีกส่วนล่างของใบตมสามสิบให้เก็บรักษาต่อไป ครับ ต่อไปก็จะเป็นที่เพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนแฟนฝรั่งเขามาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าเป็นที่มาของวิดีโอนี้แหละ ครับ ก็ตรงนี้ขอปิดชื่อนะครับ เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว อันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองทำให้เสียค่าปรับที่ตมเมืองทองธานีค่ะ เราไม่รู้มาก่อนว่าพอแฟนเข้าไทยแล้วถ้าจะลง ว่าอยู่กับเราต้องแจ้งตมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากแฟนเข้าอยู่ วงเล็บน่าจะหมายถึงวันออกจากกักตัว หมายถึงช่วงที่พูดวิดีโอนี้ยังมีการกักตัวจากเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ ก็ทุกคนต้องกักตัวก่อน ก่อนที่จะเป็นอิสระเสรีทั่วไทย กฎระเบียบยุบยับมากมายเลยตามไม่ทัน เอ่อ วันที่ไปแจ้งที่อยู่แฟน เพราะต้องใช้ใบแจ้งที่พักตมสามสิบ แจ้งที่พักคนต่างด้าว สำหรับวีซ่านอนโอของติดตามคู่สมรสจริงๆทุกวีซ่านั่นแหละ หรือฟรีวีซ่าก็ต้องแจ้งหมดแล้วแหละ เพราะที่อ่านตอนต้นเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเฉพาะอะไรใช่ไหมก็คือทุกคนนั่นแหละที่จะมาพักกับคนไทยนะ หรือพักโรงแรมแต่โรงแรมเขาทำอัตโนมัติอยู่แล้ว ปรากฏว่าโดนคุณพี่ตมคนสวยปรับไปแปดร้อยบาท แต่ไม่มีผลอะไรกับวีซ่านะคะ ฉะนั้นใครที่กังวลก็สบายใจได้ แค่โดนปรับเฉยๆถ้าไม่ได้แจ้ง คือถ้าเราไม่ได้ต่อวีซ่าก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกใช่ไหม เขาจะไปรู้ได้ไงว่าเราว่าคนต่างชาติเขาอยู่ที่ไหนในประเทศ แต่ถ้าเราจะต้องมีการต่อวีซ่านั่นแหละ อันนี้คือความเข้าใจของออฟนะครับ ว่าจะมีผลว่าถ้าเราไม่ได้แจ้งเรื่องว่าคนต่างด้าวมาอยู่กับเราภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็จะมีผลแค่ตอนไปต่อวีซ่า ว่าอยากจะขออยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดไม่ได้ขออยู่ต่อ สมมุติมาด้วยฟรีวีซ่า สามสิบ วัน แล้วก็กลับภายใน สามสิบ วัน ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่าทางการเขาจะไปรู้ได้ไงว่าว่าใน สามสิบ วันนี้เขาอยู่ที่ไหนใช่ไหม ถ้าเกิดไม่ได้มาอยู่กับเรา ถ้าเกิดไม่ได้มีการขอต่อวีซ่าเขาจะไปอยากรู้ทำไม เอ่อ ฝากเพื่อนๆทุกคนใครทำจดหมายเชิญให้แฟนมาด้วยวีซ่า ที อาร์ คือวีซ่าท่องเที่ยวที่อยู่ได้ หกสิบ วัน แล้วก็ต่อได้อีกหนึ่งครั้งได้อีก สามสิบ วันนะครับ ถ้าใครที่ทำวีซ่า ที อาร์ นั่นแหละ เขาจะถามไงว่าคุณอยู่ที่ไหนในไทย ถ้าแจ้งว่ามาอยู่กับคนไทยเนี่ยแหละ จะต้องมีจดหมายเชิญ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนของคนไทย ถ้าอยู่กับคนไทยนะครับ แต่เกิดอยู่โรงแรมก็เป็นใบจองโรงแรมอย่างเงี้ย เนี่ยแหละ เขาจะรู้จากตรงนี้แหละ ถ้าขอวีซ่า ที อาร์ มา หรือวีซ่าอื่นๆก็ตามนะครับ เขาอาจจะขอจดหมายเชิญ หรือว่าหมายหมายถึงตอนขอวีซ่านะ ถ้าอยู่กับเราเขาจะต้องมีจดหมายเชิญ แล้วก็ทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนอย่างที่บอก อย่าลืมไปแจ้งเขา ถ้าที่กรุงเทพก็คือเมืองทองธานี ชั้นสองของตึก หากโดนจับได้ต้องกำเงินไปจ่ายตม.ครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีผลอะไรกับ Blacklist นะ เพราะว่าอย่างที่บอกใครจะไปรู้ทุกคนล่ะ ก็มองว่าระบบนี้มันเหมือนจะคล้ายกับของรัสเซียยังไงก็ไม่รู้นะ เราเคยไปรัสเซียไง เรามีเล่าในคลิปนั้นอยู่ว่า เออ เราไปพักที่เมืองไหนเขาก็จะมีต้องไปลงทะเบียนอะไรให้เราไม่รู้อะ ซึ่งปรากฏว่าเราก็เลยให้ Airbnb ที่เราไปพักเนี่ยเขาลงให้เรา สามสิบ วันเลยเต็มโควต้าฟรีวีซ่าที่เข้ารัสเซียเลย แล้วพอเขาไปลงปุ๊บเขาก็ได้ฉีกไอ้ใบนี้หนึ่งมาให้เราเก็บไว้อย่างเงี้ย <laughs> เหมือนกันเด๊ะเลย คือประเทศนี้มีทุกระบบเลยนะครับ ครับ ต่อไปเป็นคอมเมนต์ที่เพื่อนๆมาคอมเมนต์ในนี้นะครับ ขออ่านแค่บางอัน ปกติถ้ามาไทยให้ต่างชาติเข้าพักที่บ้านต้องแจ้งมีสามช่องทาง ทางตม.ทางไปรษณีย์ แล้วก็ทางออนไลน์ ไม่ว่าวีซ่าอะไรก็ตาม ส่วนถ้าเข้าพักโรงแรม โรงแรมเขาแจ้งให้อยู่แล้วเลยไม่มีปัญหา กฎนี้มีมานานแล้วค่ะ ที่บอกตอนแรกไง พศสองห้าสองสองอ่ะ ครับ เจ้าของโพสต์ก็ตอบว่าทราบว่านานแล้วค่ะ แต่ไม่เคยทำมาก่อน พี่ตม.ดุว่ามีมานานแล้วนะ มีมานานแล้ว มีทุกระบบที่ทักว่า เอ้ย บังเอิญทำไมเหมือนรัสเซียยังไงไม่รู้ ปกติแฟนมีใบอนุญาตทำงานที่ไทยและสัญญาเช่าคอนโดเป็นของตัวเอง และตอนนี้เจ้าหน้าที่ไล่เราไปเมืองทองอย่างเดียวเลย เออ ถ้ามีคอนโดของตัวเองต้องแจ้งไหม คิดว่าไม่ต้องแจ้งเนาะ มันของเขาเองอะ มีคนตอบจริงๆ มีคนไม่รู้เยอะค่ะ แต่ก็ตามนั้นค่ะ โดนปรับไป ถ้าไม่ได้มาเห็นตรงนี้เราก็ไม่รู้ คนส่วนใหญ่ก็คงไม่รู้ ฉะนั้นโทษอย่างมากที่สุดก็โดนปรับเท่านั้นแหละ เมื่อก่อนเช่าคอนโดเหมือนกันค่ะ เจ้าของห้องก็ต้องส่งเอกสารให้เราไปแจ้งเหมือนกัน อ๋อ ถ้าไปเช่าคอนโดอยู่เจ้าของที่ให้เราเช่าเขาก็ต้องต้องกรอกตรงนี้ส่ง ก็มีคนตอบอีกเราแจ้งทุกครั้งค่ะ อ่า แสดงว่าหลายคนรู้อยู่แล้วเนาะ เอ่อ แฟนเราแกจะยึดถือกฎระเบียบมาก แกจะเตือนเราเองเลยให้พาไป โอ้ แสดงว่าต่างชาติบางคนเขาก็รู้อยู่แล้วเนาะ ทางเราสงสัยเจ้าของเดิมทำให้ค่ะ เพราะว่าแฟนเราไม่รู้เรื่องใดๆเลย หมายถึงแฟนของคนโพสต์กระทู้ก็คงเคยมาเช่าอยู่ แล้วก็เจ้าของคงทำให้อยู่แล้ว โดนเหมือนกันค่ะ เมื่อก่อนที่จะเกิดโควิด แล้วก็มีคนถามอีก หมายถึงต้องแจ้งหลังจากที่แฟนออกจากโรงแรมกักตัวมาอยู่กับเราใช่ไหมคะ ไม่ทราบจริงๆ คิดค่าปรับเป็นรายวันหรือเปล่า อ่า ก็มีคนตอบ เข้าบ้านคุณวันไหนก็ต้องแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็นับตั้งแต่วันที่เข้าบ้านเนาะ เอ่อ ปรับเป็นรายครั้งค่ะ รายวันคือ overstay วันละห้าร้อย อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ overstay คืออยู่เกินวีซ่า อันนี้แค่ลืมแจ้งก็น่าจะปรับ มันคนละอย่างกันนะครับ ลืมแจ้งที่พักกับ overstay เนี่ย overstay คือสมมุติว่าเขาอยู่ได้สามสิบวันตามฟรีวีซ่าของเขา แล้วดันไปอยู่สามสิบเอ็ดวันอย่างเงี้ย ก็คือ overstay ไง ก็ปรับวันละห้าร้อยแต่ก็มีคนบอกว่าฮะแค่ห้าร้อยเองเหรอ ฉันอยู่ต่ออีกสัก คือ overstay แล้วโดน blacklist ด้วยนะครับ อันนั้นคือเกินวีซ่า แต่นี้คือลืมแจ้ง ลืมแจ้งการเข้าพักเฉยๆ ก็ปรับ ถ้าแจ้งที่พักเกินไม่คิดรายวันค่ะ ก็ไปต่อ ไปต่อวีซ่าครั้งใหม่เสียแปดร้อย แล้วเตรียมเอกสารไปแจ้งการเข้าพักด้วย ครับ มีผลแค่ถ้าจะต่อวีซ่านะ ถ้าไม่อยู่ต่อก็ไม่เกี่ยว ใช่ค่ะ ตามคุณข้างบนว่าเข้าวันไหนก็ต้องแจ้งภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง พี่ตมที่เราเจอเขาดูวันที่ปั๊มพาสปอร์ต เขาคงสันนิษฐานว่าต้องเข้าบ้านเราหลังจากวันกักตัวแน่ๆ ก็โดนปรับมายาวเลย แต่เราไม่รู้สูตรคำนวณของเขานะคะ แปดร้อยคือถูกสุดแล้ว เขาบอกแพงสุดคือ สองพัน แน่ อ๋อ แปดร้อยถึงสองพัน นะครับ ค่าปรับ ที่อยู่เราแจ้งในใบเชิญต่างจังหวัดหรือที่อยู่ปัจจุบันกรุงเทพที่เราอยู่ เพราะว่าเป็นคนละที่ในใบเชิญ เอาว่าที่ไหนก็ได้ ที่ที่อยู่ด้วยกันในปัจจุบันนะ เอาความจริง เอ่อ ก็มีคนตอบที่อยู่ปัจจุบันใช้ได้ค่ะ เอาที่เจ้าตัวเขาอยู่จริงๆ ยกตัวอย่าง เช่นตอนทำจดหมายเชิญขอวีซ่าให้แฟน เราใช้ทะเบียนบ้านที่ต่างจังหวัด แต่พอแฟนมาอยู่จริงๆ คืออยู่กรุงเทพ ก็เอาสัญญาเช่าคอนโดไปแจ้งว่าแฟนอยู่กับเราที่กรุงเทพ เอาว่าที่ไหนก็ได้แหละ แล้วแต่สะดวก แต่ถ้าเราแจ้งจังหวัดไหนอ่ะ ถ้าเราแจ้งจังหวัดบ้านเกิดมันก็ควรจะเป็นที่อยู่ของบ้านเกิดใช่ไหม ก็มีคนมาแนะนำ ถ้าลืมแจ้งจริงๆ ก็รอไปเสียค่าปรับตอนไปต่อวีซ่าทีเดียวเลย ก็จะสะดวกดี เพราะบางคนก็ลำบากเนาะ คนนี้บอกว่าไปทำตมสามสิบที่เมืองทองมาเมื่อวานเหมือนกัน แต่ไม่ได้ทำยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากที่แฟนเข้ามา ปกติทำออนไลน์ได้ แต่ช่วงนี้เว็บล่ม ทุกคนเลยต้องไปทำที่ตมโดยตรง อ่า วันที่ออฟพูดข่าวเว็บก็ยังล่มอยู่ เลยไม่ได้ให้ดูแบบออนไลน์ ทราบก่อนว่าต้องไปเสียค่าปรับแปดร้อยบาท เพราะเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงมาหลายวันมากค่ะ เลยมาประมาณเดือนหนึ่งหลังกักตัวก็งงอยู่ว่าตมไม่ปรับเลยค่ะ เอาเหรอ แต่ก็ไม่ได้ถามเพราะว่าต้องรีบกลับไปทำงาน หรือเขาอนุโลมเพราะว่าช่วงนี้โควิดบวกเว็บล่มก็ไม่แน่ใจ แต่มันล่มมาหลายวันแล้วเนี่ยสิ <laughs> หรืออยากให้ไป อันนี้ก็ตอบว่าเราว่าถ้าเลยมาไม่นานเกินเขาอาจจะไม่ปรับค่ะ พอดีของแฟนเราอยู่มาสองเดือนกว่าแล้วค่ะ นานไป คนนี้บอกว่าถือว่าตมใจดีนะคะ เราโดนไป สองพัน บาทค่ะ เลยมาแค่อาทิตย์เดียวเอง ก็มีคนตอบว่าโอ้โหดมากเลยที่กรุงเทพเหรอคะ เม้นข้างบนว่าเลยมาเดือนนึงไม่เห็นโดนปรับ ที่ต่างจังหวัดค่ะโหดมาก ก็ออฟย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเกิดสงสัยว่าเราจะแจ้งที่ไหนก็ได้หรือ หรือต้องเป็นที่ที่เราอยู่เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่าจะต้องแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะตมซึ่งตั้งอยู่ในท้องที่เคหสถานที่โรงแรมนั้นอยู่ ก็หมายความว่าแล้วแต่ที่อยู่ของเราแจ้งที่ไหน ถ้าเราแจ้งที่อยู่เป็นต่างจังหวัดก็ตมต่างจังหวัด ถ้าแจ้งที่อยู่เป็นกรุงเทพก็ตมกรุงเทพ หรือยังไงถ้าออนไลน์มันใช้ได้ก็แจ้งออนไลน์ก็สะดวก หรือเอ่อถ้าส่งไปรษณีย์ก็ส่งไปที่ตมตามที่ท้องที่ที่เราอยู่จริงๆ อันนี้สุดท้ายนะครับ คนนี้ปกติพี่ถือพาสต่างชาติ ก็ก็จะมีคนไทยที่ได้อยู่ต่างประเทศ แล้วก็ไม่มีพาสไทยด้วยอะไรเงี้ยนะ เพราะอาจจะกลับมาสั้นๆ คิดว่าต่อพาสไทยไปก็ไม่คุ้มอะไรเงี้ยนะ พี่ถือพาสต่างชาติมี คอนโดเป็นของตัวเอง พี่ไม่เคยไปแจ้งเลยนะคะ และเราก็แจ้งทางโรงแรมกักตัวไว้แล้ว หลังจากนั้นว่าเราจะเข้าพักที่ไหน หรือจะเป็นเฉพาะชาวต่างชาติที่ไปขอต่อวีซ่าคะ ก็ เดาเอาว่าเฉพาะคนขอต่อวีซ่านะครับ ถ้าไม่ต่อวีซ่าก็ไม่เห็นต้องแจ้งนะครับ เอ่อ ก็คนตอบว่าพี่มีชื่อเป็นเจ้าของคอนโดใช่ไหมคะ คิดว่าไม่ต้องแจ้ง คือถ้าเป็นเจ้าของ ตม.บอกว่าแจ้งกรณีคนต่างชาติไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วไปอาศัยอยู่ สรุปนะครับ ถ้าเกิดชาวต่างชาติเขามาพักอยู่กับเรา ก็คือเจ้าบ้านเป็นคนแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเลยก็คือเสียค่าปรับ จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ว่าใจดีแค่ไหน ถ้าเราลงที่อยู่ไว้ที่ไหน เราก็ต้องไปแจ้งตม.ในท้องถิ่นที่นั่น อยู่ต่างจังหวัดก็แจ้งตม.ต่างจังหวัด อยู่กรุงเทพก็แจ้งตม.กรุงเทพ หรือลองดูว่าออนไลน์ใช้ได้หรือยังก็แจ้งทางออนไลน์กันไปนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆที่ฟังอยู่ทำยังไงกันบ้าง ถ้าแฟนเข้ามานะครับ ก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ